ท่านเทวดาจงบอกข้ามาหน่อยว่ามนุษย์จะเจอภัยธรรมชาติวันที่เท่าไหร่เดือนไหนข้าจะได้ไปบอกลูกศิษย์ของปู่ให้ต้องระวังไว้ภัยธรรมชาติมันจะเกิดขึ้นอีกกี่วันล่ะท่านเทวดาพ่อปู่ข้าจะบอกพ่อปู่ว่าภัยธรรมชาติจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ข้าขอบอกไม่ได้เพราะมันเป็นกำหนดของสวรรค์และมันเป็นชะตาของโลกมนุษย์ที่ทำกับธรรมชาติไว้ครับพ่อปู่ข้าถึงจะบอกพ่อปู่ไม่ได้แล้วทำไมล่ะจะถึงบอกไม่ได้ปู่ก็จะไปบอกคนที่ทำบุญทำกุศลให้เตรียมตัวไว้รับภัยธรรมชาติที่มันจะเกิดขึ้นเขาจะได้เตรียมตัวก็ได้ให้พวกเขาไปสร้างบุญสะสมบุญไว้บุญกุศลจะได้ช่วยคุ้มครองพวกเขาไงล่ะท่านอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านพ่อปู่ถ้าอยากให้มนุษย์อยู่ในศีลในธรรมทำแต่ความดีจะได้หลุดพ้นจากภัยธรรมชาติที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่พ่อปู่ฟังเทวดาอย่างข้านะมนุษย์แต่ละคนไม่ค่อยสนใจฟังคำที่พ่อปู่ไปบอกไปสอนข้าก็เห็นข้าอยู่บนนี้ข้ารู้มนุษย์นิสัยแต่ละคนเป็นยังไงข้าก็เห็นใจพ่อปู่นะที่มีลูกศิษย์พ่อปู่เยอะแยะถือศีลฟังธรรมก็มีส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่ข้าเลยถึงให้ภัยธรรมชาติเขาตัดสินใจดีกว่านะพ่อปู่อย่าไปฝืนกฎโชคชะตาเวรกรรมของแต่ละคนเลยพ่อปู่เอาก็เอาตามใจเองนะแต่กูก็จะเตือนนะลูกศิษย์ปู่ใครที่ได้ยินคลิปนี้ก็สะสมบุญทำความดีไว้บุญกุศลจะคุ้มครองพวกมึงนะ